สวัสดีวันนี้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ VIPS Station กับทำอะไรกินดีนะ เนื่องจากเพื่อนๆได้ขอของคาวมาอย่างมากมายจริงๆ ก็คือช่องเราเหมือนจะทำของหวานเยอะกว่าของคาว ก็เลยมีคน request ของคาวแทนที่จะ request ของหวาน ใช่เหรอ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาจัดกับเมนูนี้เลยสปาเกตตี้แกงเผ็ดก็ไม่รู้ว่าจะออกมาอร่อยหรือเปล่าเหมือนกัน เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนผสมและวิธีทำเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะจ๊ะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการตั้งน้ำให้เดือดเลย เดือดปุดๆ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เหยาะเกลือป่นลงไปสักเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมันพืชสักนิดนึง อันนี้เนี่ยใครจะแบบจะใช้ canola oil หรือว่าจะใช้แบบน้ำมันมะกอกก็ได้ อันนี้เนี่ยใส่เข้าไปเพื่อให้เวลาตอนที่เราเอาเส้นออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ติดไม่พันกันเนอะตอนเด็กๆเขาเคยอยากเอาเส้นมักกะโรนีที่มันเป็นสามสีอะเอามาร้อยเป็นสร้อยด้วยเคยเห็นปะ
มันไม่ได้เล่นกันทุกคนเหรอ
เออแสดงว่าได้กันทุกคนใช่ปะเออไม่แปลกไม่แปลกโอเคพอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปเลยจ้า ว้าวเราจะต้มเส้นเป็นเวลาแปดนาทีอยากจะให้มันเคี้ยวข้างในแล้วมันมีความแบบกรึบๆนิดนึงเดี๋ยวยังไงเราเอาลงไปคลุกกับเครื่องแกงที่เราผัดเดี๋ยวมันจะสุกเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยโอเคตอนนี้เนี่ยเส้นของเราเนี่ยก็ได้ในระดับที่โอเคแล้วเราก็จะนำพักไว้เลยเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสกันเลยจ้าโอเคจ้ามาผัดกันเลยวันนี้ <laughs> ได้มาอีกแล้วกับเครื่องแกงเผ็ดพร้อมกะทิผงและเครื่องเทศอบแห้งตราแม่ประนอมจ้า ได้มาอีกแล้ว เราก็จะมาลองใช้ตัวนี้กันนะจ๊ะ อันนี้เนี่ยมันสะดวกมากเลยนะเราว่าคนที่อยู่หอหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูแบบซื้อสะดวกดีโอเคจ้าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย ในนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องเทศอบแห้งแล้วก็มีตัวน้ำพริกแล้วก็เป็นกะทิผงเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนแรกกันก่อนก็คือการที่เราจะนำเจ้าตัวกะทิผงเนี่ยทำการละลายลงในน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนก็ได้ทั้งห่อเนี้ยมันทำกินได้ประมาณ สองถึงสาม คนเนอะแต่ว่าวันนี้เราจะทำแค่เสิร์ฟเดียวเราก็จะใช้ครึ่งหนึ่งของซองนี้เลยอ่าแล้วก็คนให้เข้ากันเลย ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเครื่องแกงเนี่ยลงผัดเลย ว้าวโอเคอันนี้เพื่อนๆก็ผัดจนเครื่องแกงหอมเนอะจากนั้นเนี่ยก็ใส่กะทิลงไปเลย ว้าวโอ้โอ้โอเคจ้าจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำเนื้อหมูใส่ลงไปเลย หมูนี้เนี่ยเราใช้เป็นส่วนของสันในหมูนะจ๊ะ ตามด้วยมะเขือพวงจ้า เด็ดออกมาเป็นเม็ดๆแล้วเพื่อนก็ใส่ลงแล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศอบแห้งจ้าผัดจนหมูมันสุกโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มเจ้าตัวพริกชี้ฟ้าเนอะแล้วก็เอาเส้นที่เราทำการต้มเอาไว้เนี่ยลงคลุกเลยโอเคพอเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนอะนี่เสร็จแล้วจ้าโอ้โหสีสันแบบแซ่บมากเวอร์ถามว่าอันนี้จะขีดไว้ทำไมโอ้ยกินแบบกินมาว่ะกินมา อืม อืม คือจะบอกว่าปกติเนี่ยเวลาใช้พวกเครื่องแกงสำเร็จรูปอะไรเงี้ยบางทีรสชาติมันจะเบาใช่ปะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจัดว่าจัดจ้านอยู่นะใช้ง่ายสะดวกด้วยคือเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยด้วยซ้ำถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์เอาไปให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันหรือว่ามีสิ่งที่ทำง่ายมากเวอร์ไปอีกแล้วก็หน้าตาดีด้วยอะไรอย่างนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย